สวัสดีครับวันนี้นะครับผมกับครอบครัวก็อยากจะมาแนะนำอาหารเสริมนะครับที่ผมกับลูกๆเนี่ยกำลังทานอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งก็คือตัวนี้เลยนี่แคลโคป้านะครับวิตามินรวมบำรุงร่างกาย
มิวนะอยากหาวิตามินเสริมให้ลูกค่ะ ก็เลยหาตัวช่วยที่มีแคลเซียมสูง เพราะแม่กลัวลูกอ้วน ยิ่งช่วงนี้น้องกำลังยืดตัวนะคะ เลยต้องดูแลเรื่องแคลเซียมเป็นพิเศษ ก็เลยมาเจอแคลโคป้าตัวนี้เขามีสารสกัดบำรุงกระดูก แคลเซียม amino acid chelate เป็นแคลเซียมธรรมชาติ 100% เป็นรูปแบบใหม่เลยนะคะ ที่มีปริมาณแคลเซียมสูงมาก ทาน 1 ซองเนี่ยเทียบเท่ากับการดื่มนมถึง 1 ลิตรเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีสารสกัดอื่นๆที่มีประโยชน์อีกนะทั้งสารสกัดพรหมิที่ช่วยบำรุงสมองนะครับซีบัคทอนช่วยบำรุงสายตาแล้วก็แอสตาแซนทินที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับอันนี้เหมาะกับน้องๆที่อาจจะไม่ชอบทานนมวัวแพ้นมวัวหรือว่าไม่สามารถทานยาเม็ดยาเป็นแคปซูลได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะเขาเป็นสารสกัดที่เป็นผงนะครับแล้วก็ชงง่ายละลายน้ำในน้ำธรรมดาได้เลยนะน้ำเย็นก็ละลายได้ง่ายๆเลยนี่เทลงไปนะครับแค่นี้
ช่วยกัน กวนเลยค่ะ
เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ทานได้แล้วนะครับรสชาติก็ไม่คาวเลยหอมหวานเหมือนน้ำผลไม้เลยนะครับก็ทานได้ง่ายๆนะครับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับตั้งแต่อายุ1ขวบขึ้นไปซึ่งตอนนี้ผมก็แนะนำว่าวัยที่สมควรทานมากตอนนี้นะฮะก็คือผู้สูงวัยนะครับเพราะว่าผู้สูงวัยนะครับเป็นวัยที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวนี้เลยแคลโคป้าจะได้เสริมสร้างมวลกระดูกให้กับร่างกายแล้วก็ยังช่วยบำรุงร่างกายทางด้านอื่นๆได้ครบจบเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับแคลโคป้านะครับผลิตในโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตระดับสากลโดยนวัตกรรมและสารสกัดระดับโลกเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะครับในคุณภาพและความปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนครับผมแนะนำเลยครับตัวนี้เลยนะครับตัวเดียวครบจบคุ้มง่ายๆเลยแคลโคป้าสำหรับทุกคนในครอบครัว
ไหนป้อนชานาหน่อยเดี๋ยวป้อนชานาสิ
เย้